AM WP Chsnel สวัสดีครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
Monster paradise ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังเข้ามาจากทางเข้าหลินฮวงก็ตระหนักว่ามีแค่เฉินเตาเสี่ยวโม่กับหวงอู่จือที่ยังอยู่ข้างเขา หลินซินกับอีกสองถูกส่งไปที่อื่น หลินฮวงเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆนี่คือหุบเขากว้างใหญ่ในระยะไกลเราสามารถเห็นเทือกเขาที่ทอดยาวต่อเนื่องกันตรงขอบฟ้า แต่ทว่าสิ่งที่ผิดปกติสุดคือท้องฟ้าท้องฟ้าสีฟ้าดำไม่มีดาวสักดวง และปกคลุมด้วยเมฆมืด ไม่มีแสงแดดส่องถึงผืนดินอันกว้างใหญ่นี้ มีแค่สายฟ้าสีเลือดที่แลบเป็นครั้งคราว นี่คือหุบเหวของจริง เสี่ยวโม่อดถามไม่ได้สนามรบนี้เกิดจากการผสานของทั้งโลกวัตถุและหุบเหว หลินฮวงอธิบาย จิตเทวะของข้าถูกระงับข้าสามารถสัมผัสได้แค่สัมพันเมตรรอบตัว เฉินเตาหันมาสนใจปัญหาด้านหน้า ข้าสัมผัสได้แค่พันเมตรเท่านั้น อู่จือ ขมวดคิ้ว ยังมีเศษเสี้ยวเจตจำนงของเจ้าเทวะในสนามรบนี้ ใครก็ตามที่ต่ำกว่าเทพสวรรค์จะโดนระงับจิตเทวะให้เหลือประมาณหนึ่งในพันของสภาพปกติ หลินฮวงยังกระจายจิตเทวะเขาออกไปมันถูกระงับด้วยพลังลึกลับเช่นกัน แต่เขายังครอบคลุมได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ถึงระยะของจิตเทวะจะไม่กว้างมันก็ดีกว่าที่จะคงสภาพมันไว้ตลอด ในสนามรบนี้นอกจากนักล่ายังมีมอนสเตอร์ประเภทวิญญาณที่วิวัฒนาการจากซากศพและดวงวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ ยังมีสายพันธุ์อันเดดปีศาจ และอื่นๆอีกด้วยพวกมันบางตัวเชี่ยวชาญการอำพรางตัวและยากจะตรวจพบได้ด้วยตาเปล่า หลินฮวงพูดถึงเรื่องนี้เพราะเขาสังเกตเห็นว่าไม่ไกลมีมอนสเตอร์หลายตัวซ่อนอยู่แต่ทว่าเขาไม่ตั้งใจลงมือ มีมอนสเตอร์แค่สิบกว่าตัวเท่านั้น ทั้งหมดเป็นเทพเสมือนขั้นต้น พวกมันเหมาะให้พวกเฉินเตาฝึกฝนเนื่องจากข้อจำกัดของระยะตรวจจับแม้จะด้วยการเตือนของหลินฮวง พวกเฉินเตาก็ยังไม่สังเกตเห็นกลุ่มมอนสเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ อย่างไรก็ตามมันดูเหมือนกลุ่มมอนสเตอร์จะมีความสามารถรับรู้อื่นและสามารถสัมผัสได้ถึงพวกหลินโฮ่วงจากระยะไกล ไม่ใช่แค่นั้น พวกมันยังลอบมองพวกเขาเงียบๆเราจะไปไหนกัน หวงอู่จือถามขึ้น เห็นได้ชัดว่าเขากำลังถามหลินฮวงเมื่อได้ยินคำถามนี้เฉินเตากับเสี่ยวโม่ก็มองหลินฮวงหลินฮวงเลิกคิ้ว อย่ามองข้าดูแผนที่เอาขณะพูด หลินฮวงก็ฉายแผนที่เนื่องจากไม่มีตำแหน่งตายตัวภายในสนามรบโบราณ พวกเขาจึงต้องกำหนดตำแหน่งกันเอง นี่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับหลินหวง ผู้มีระยะตรวจจับจิตเทวะกว้างขวาง แต่มันยากมากสำหรับพวกเฉินเตาเมื่อเห็นว่าทั้งสามจ้องแผนที่กันด้วยสีหน้าว่างเปล่า หลินฮวงก็ชี้จุดบนแผนที่ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้ เรากำลังหันหน้าไปทางนี้ เมื่อได้ยินหลินฮวงอธิบายตำแหน่งของพวกเขา เฉินเตาก็จ้องเขาและถาม เจ้ารู้ตำแหน่งเราได้ยังไง ข้าเคยมาที่นี่แล้ว หลินฮวงปกปิดความจริงที่ว่าระยะตรวจสอบของจิตเทวะเขากว้างผิดปกติ ถ้าอยากใช้จิตเทวะเพื่อยืนยันตำแหน่งปัจจุบันของเรา ระยะครอบคลุมของจิตเทวะต้องกว้างถึงขนาดที่พวกเขาสามารถเทียบมันกับแผนที่ได้ถึงรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหน หลังได้รับคำตอบนี้เฉินเตาก็พยักหน้าและไม่ถามอีก เขาดึงแผนที่ของตัวเองขึ้นมาเช่นกัน จากสิ่งที่ข้าเห็น ถ้าเราเดินไปทางนี้ต่อเราจะเข้าลึกไปบริเวณชั้นนอก เมื่อเห็นว่าเฉินเตาเริ่มเป็นผู้นำแล้ว หลินหวงจึงไม่พูดอะไรอีกและรอให้เฉินเตาพูดจบก่อนเตือนอีกการกระจายตัวของมอนสเตอร์บนแผนที่ไม่แม่นยำมอนสเตอร์บางตัวจะอพยพตามธรรมชาติ และบางตัวจะเคลื่อนไหวเนื่องจากอิทธิพลที่มนุษย์สร้างขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนักล่าหุบเหวยังไม่ล่าตามกฎการกระจายมอนสเตอร์และอาจปรากฏขึ้นที่ไหนก็ได้ มันยังเป็นไปได้ที่มอนสเตอร์ขั้นกลางกับขั้นสูงจะปรากฏในบริเวณของมอนสเตอร์ขั้นต้น สรุปคืออย่าเชื่อแผนที่มากนักข้อมูลที่มีสามารถใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้เท่านั้น เฉินเตากับคนอื่นพยักหน้าอย่างเคร่งจรึม เก็บแผนที่เริ่มบินไปทิศทางที่เฉินเตาเลือกด้วยความเร็วต่ำ กลุ่มของพวกเขาบินสูงเหนือพื้นไม่ถึงสิบเมตร และก็บินช้ามากเหตุผลนั้นเรียบง่ายการบินสูงจะทำให้พวกเขาถูกพบตัวและทำให้ตกเป็นเป้า การบินเร็วยังทำให้อากาศปั่นป่วนและดึงดูดความสนใจโดยไม่จำเป็น หลินฮวงบินตามหลังทั้งสามอย่างสบายใจมองเฉินเตากับคนอื่นเข้าใกล้ทิศทางที่มอนสเตอร์ซ่อนตัวอยู่ แต่ทว่าเขาไม่พูดเตือน นี่เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถเตือนพวกเขาได้ครั้งเดียว แต่ไม่สามารถเตือนได้เป็นครั้งที่สองและสาม หลังพบกับมอนสเตอร์ด้วยตัวเองสิ่งนี้ถึงมอบประสบการณ์ให้พวกเขาจริงๆตอนกลุ่มเข้าใกล้ระยะหนึ่ง เฉินเตาก็พลันขมวดคิ้วขาวตรวจไม่พบความผิดปกติใดภายในระยะตรวจจับของจิตเทวะเขา และไม่มีความผิดปกติอะไรในสายตา แต่สัญชาตญาณกลับส่งคำเตือนให้เขา รอก่อน เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาด โบกมือห้ามทุกคนไม่ให้ล้ำไปข้างหน้า เกิดอะไรขึ้น เสี่ยวโม่งุนงง เจ้าพบอะไรผิดปกติงั้นหรือ หวงอูจือ เพิ่มความระมัดระวังทันที ข้าไม่พบอะไรผิดปกติ แต่สัญชาตญาณบอกข้าว่ามีอันตรายด้านหน้า เฉินเตาพูดจบและก็ได้ยินเสียงทันทีห่างไปพันกว่าเมตร พื้นเริ่มหมุนอย่างรวดเร็วก่อนจะพุ่งเข้าหาพวกหลินฮวงเหมือนคลื่นคลื่นดินทรายม้วนตัวสูงขึ้นเพิ่มความเร็วไม่นานมันก็ปรากฏตรงหน้าพวกหลินฮวง หลินฮวงหายตัวไปนานแล้วลอบปรากฏเหนือพื้นร้อยเมตรสังเกตปฏิกิริยาของทั้งสามเมื่อเห็นคลื่นค่อยๆใกล้เข้ามาทั้งสามก็ตกตะลึงก่อนตอบสนองพวกเขาเริ่มหันหลังบินหนีสูงขึ้น เฉินเตาสงบสุขและปรับเพดานบินให้สูงขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น เขาหรี่ตาและสังเกตสักพักจากนั้นก็ตั้งท่าสู้นี่เพราะเขารู้แล้วว่าอะไรกำลังใกล้เข้ามา หวงอู่จือกับเสี่ยวโม่ถอยห่างไประยะหนึ่งด้วยความตื่นตระหนก แต่เมื่อเห็นเฉินเตาไม่ตามมาพวกเขาจึงหยุดหนีเมื่อเห็นว่าทั้งสามตั้งท่าสู้แล้ว หลินฮวงก็พยักหน้าพอใจไม่นานนักโมเมนตัมของทรายก็หยุดฝุ่นฟุ้งกระจายบดบังมุมมองของหลินฮวงแต่ด้วยจิตเทวะ เขาสามารถสังเกตทุกอย่างเกิดขึ้นด้านหลังม่านทรายได้ชัด โครงกระดูกดินถูกตัดหัวด้วยเฉินเตากับเสี่ยวโม่ง่ายๆและจำนวนพวกมันก็ลดลงอย่างรวดเร็ว แม้ความสามารถของหวงอู่จือจะโดนจำกัดด้วยระดับพลัง เขาก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระภายในฝุ่น ช่วยทั้งสองฆ่าโครงกระดูกแม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสามร่วมมือกัน พวกเขาก็มีเคมีดีต่อกันอย่างน่าประหลาดใจ หลังผ่านไป สามถึงสี่ นาทีโครงกระดูกดิน สิบสี่ ตัวก็โดนตัดหัวทั้งหมดทรายที่หมุนวนหยุดทิ้งหลุมดินไว้หลินฮวงค่อยๆลอยลงมาเขาเหลือบมองเฉินเตาก่อนหันไปหาเสี่ยวโม่กับหวงอูจืออย่าตื่นตระหนกตอนเจอกับสถานการณ์แบบนี้ให้สังเกตก่อน จากนั้นค่อยตัดสินใจหลังคุยกันสั้นๆหลินฮวงก็อนุญาตให้เฉินเตานำกลุ่มต่อได้ Monster paradise ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังประสบกับการโจมตีรอบแรกจากโครงกระดูกดิน พวกเฉินเตาก็เริ่มปรับตัวได้เฉินเตากับหวงอู่จือคือคนที่โดดเด่นสุดในโลกกรวดพวกเขาผ่านการต่อสู้มานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ดังนั้นหลังกลายเป็นคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม ความมั่นใจพวกเขาจึงฟื้นกลับมา สำหรับเสี่ยวโม่แม้จะไม่มีประสบการณ์มากเท่าทั้งสอง ระดับพลังของเขาก็ยังเป็นเทพเสมือนขั้นสามและเขาก็ใช้พลัง กตเทพได้ความสามารถโดยรวมเขาได้กว่าเฉินเตาเล็กน้อยเท่านั้น มันยากจะหาคนที่แข่งกับเขาได้ในหมู่เทพเสมือนขั้นต้น เมื่อเห็นว่าหวงอู่จือดูไร้ความกลัวแม้จะเป็นเทพเสมือนขั้นหนึ่งเสี่ยวโม่ก็รีบปรับตัวตาม พวกเขาเดินทางกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งสามยังกลายเป็นคุ้นเคยกับกระบวนการล่ามากขึ้น หลินฮวงคอยตามหลังพวกเขาตลอดเขาไม่ลงมืออะไรแทบจะไม่พูดด้วยซ้ำเขาแค่สรุปข้อผิดพลาดพวกเขาและจุดพัฒนาสำหรับทุกการปะทะ เฉินเตากับอีกสองพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทบทวนข้อผิดพลาดของตัวเองซ้ำๆหลังพวกเขาเดินทางไปได้ไกลหลายพันกิโลเมตรและกำลังจะถึงชายแดนของพื้นที่เทพเสมือนขั้นต้น หลินฮวงก็เหลือบมองพวกเฉินเตาเงียบๆมุมปากของเขายกโค้งขึ้นเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ว่ามีกลุ่มนักล่าหุบเหวอยู่ไม่ไกล ทั้งหมดเป็นเทพเสมือนขั้นกลางตั้งแต่ขั้นสี่ถึงหกแต่ทว่าเขาไม่วางแผนบอกพวกเฉินเตาตอนนี้ทั้งสามผ่านการต่อสู้มานับสิบแล้ว และความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลินฮวงรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นเวลาให้พวกเขาเจอของแข็งบ้าง ขณะที่หลินฮวงกับอีกสามเดินทางต่อในไม่ช้ากลุ่มนักล่าหุบเหวก็เริ่มสัมผัสได้ถึงพวกเขา แต่ทว่า เนื่องจากความแตกต่างในขอบเขตจิตเทวะ พวกเฉินเตาจึงไม่พบอะไรผิดปกติ ด้วยจิตเทวะของเขาหลินฮวงสามารถเห็นคนเจ็ดคนจากอีกลุ่มที่แยกเป็นสองกลุ่มได้ กลุ่มหนึ่งทำการอ้อมจากด้านหลัง พวกเขาวางแผนโจมตีจากทั้งด้านหน้าและหลัง เมื่อระยะห่างระหว่างสองกลุ่มลดลง พวกเฉินเตาก็พบความผิดปกติแทบจะพร้อมกัน แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากนักล่าหุบเหวด้านหน้าไม่ถึง สามพัน เมตร มันคือนักล่าหุบเหว ทันทีเฉินเตาพูดจบมอนสเตอร์หุบเหวสามตัวตรงหน้าก็โผล่ออกมา ปรากฏตรงหน้าหลินฮวงและอีกสามขวางทางพวกเขาไว้เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของพวกมัน พวกเฉินเตาก็หน้าดำนี่เพราะศัตรูของพวกเขามีสองเทพเสมือนขั้นห้าและเทพเสมือนขั้นหกนี่เราโชคดีพอมาเจอกลุ่มมนุษย์เด็กเลยงั้นหรือหัวหน้าศัตรูเทพเสมือนขั้นหกมีลำตัวคล้ายมนุษย์หัวล้านกล้ามเป็นมัด เว้นแต่ว่ามันมีดวงตาคล้ายลูกแก้วแปดลูกบนหน้าซึ่งทำให้มันดูน่ากลัวมากอย่างไรก็ตามความแตกต่างที่ใหญ่สุดระหว่างตัวมันกับมนุษย์คือมันไม่มีขาด้านล่างแต่กลับเป็นหนวดสีแดงนับสิบเทพเสมือนขั้นสาม สามคนกับเทพเสมือนขั้นหนึ่งข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าไปเอาความกล้ามาจากไหนถึงเข้าสนามรบโบราณมังกรหุบเหวมอนสเตอร์ตัวหนึ่งยืนขึ้นด้วยสองขาถ้ามองรูปร่างคนอาจคิดว่ามันคือมนุษย์ชายตัวสูงแต่ทว่า ตัวมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำฟ้าหนาและแม้กระทั่งดวงตาสองดวงบนหัวมันก็ยังเป็นตาปลาข้าหวังว่าคนอย่างพวกมันจะมาที่นี่บ่อยขั้นเราจะได้มีของอร่อยกิน มนุษย์รสชาติอร่อยกว่ามอนสเตอร์ในสนามรบนี้มาก มอนสเตอร์ที่พูดมีร่างกายบิดเบี้ยว หัวมันมีขนาดถึงครึ่งหนึ่งของร่างกายมัน มันมีตัวคล้ายนกซึ่งปกคลุมด้วยขน ยกเว้นหัวมันเฉินเตาเหลือบมองหลินฮวง เห็นว่าเขาไม่คิดลงมือและรู้ว่าเขาทำได้แค่พึ่งพาพวกพ้องอีกสองคนเท่านั้น เขาเริ่มคิดมาตรการโต้ตอบในหัว ศัตรูมีสองเทพเสมือนขั้นห้าและเทพเสมือนขั้นหกส่วนกลุ่มพวกเขาหวงอู่จือเป็นแค่เทพเสมือนขั้นหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าเขาทำได้แค่พึ่งพาตัวเขากับเสี่ยวโม่ แม้เขากับเสี่ยวโม่จะใช้พลังกฎเทพได้ทุกครั้งที่พวกเขาใช้พลังเทพเสมือนเพื่อกระตุ้นพลังกตเทพ มันก็ยังทำให้ร่างกายพวกเขาต้องรับภาระและผลาญพลังเทวะจำนวนมาก ปัญหาที่น่ากดดันสุดคือแม้จะด้วยพลังกตเทพมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะสามารถออกอาละวาดในหมู่เทพเสมือนได้ มันคือความจริงที่พลัง กตเทพสามารถฆ่าเทพเสมือนขั้นเก้าได้แต่เสี่ยวโม่กับเฉินเตาเป็นแค่เทพเสมือนขั้นสามถ้าพวกเขาโดนศัตรูโจมตีมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะตายทันทีขึ้นอยู่กับว่าพลังเทวะข้าแข็งแกร่งแค่ไหน ข้าสามารถเปิดใช้พลังกตเทพได้มากสุดสามครั้ง ถ้าเสี่ยวโม่สามารถใช้พลังกฎเทพได้สองเราก็มีสามโอกาสเพื่อโจมตีและสองเพื่อป้องกัน เราไม่สามารถเสียโอกาสได้สักครั้ง กลยุทธ์ที่แตกต่างแวบผ่านอย่างรวดเร็วในหัว ฉินเตาเขาลงเอยด้วยการเลือกตัวเลือกที่ดีสุดและสื่อสารมันกับเสี่ยวโม่ผ่านเสียง แต่ทว่าขณะที่ตัดสินใจแบบนี้เขาไม่รู้ว่ามีผู้ซุ่มโจมตีสี่คนด้านหลัง หลังการถ่ายทอดเสียงจบการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น เฉินเตาเปิดฉากโจมตีด้านหน้าพุ่งใส่เทพเสมือนขั้นหกมอนสเตอร์หนวดหัวเราะอย่างน่ากลัว เขาเป็นของข้า พวกเจ้าอย่าขยับทันทีที่มันพูดจบ หนวดสีแดงนับไม่ถ้วนใต้เอวของมันก็เปลี่ยนเป็นเงากระจัดกระจายทั่วท้องฟ้า ทันใดนั้นทั่วทั้งพื้นที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นคลื่นหนวดที่กลืนกินเฉินเตา ตอนเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นสีหน้าของหวง อู่จือก็เปลี่ยนไปแต่ทว่าเขาสังเกตเห็นสีหน้าเงียบสงบของเสี่ยวโม่ และอารมณ์ของเขาก็สงบลงทะเลหนวดสีแดงในความว่างเปล่าคงอยู่ได้ชั่วขณะก่อนลำแสงสีทองจะพุ่งออกมา วินาทีถัดมา หนวดที่ปกคลุมท้องฟ้าก็โดนทำลายจนหมดสิ้น มอนสเตอร์หนวดไม่ใช่คนเดียวที่ประหลาดใจ มอนสเตอร์หุบเหวอีกสองก็ยังตกตะลึงด้วย ตอนนี้เสี่ยวโม่พลันหายตัวไปแทบจะพร้อมกันเงามืดค่อยๆห่อหุ้มรอบตัวมอนสเตอร์ปากใหญ่ ช่วยข้าด้วย เมื่อมอนสเตอร์ปากใหญ่กรีดร้อง ร่างกว่าครึ่งมันก็โดนเงาดำกลืนกินไปแล้ว มอนสเตอร์เกล็ดปลาอีกด้านกำลังจะยื่นมือออกไปช่วยเหลือมอนสเตอร์ปากใหญ่ แต่ทว่าเมื่อมันสัมผัสตัวมอนสเตอร์ปากใหญ่ เงาดำก็เริ่มคลืบคลานมาหามันด้วย มันรีบกระชากแขนมันโดยไม่ลังเล กระโดดถอยห่างจนกระทั่งออกไปไกลพอสมควร หลังจากนั้นมันก็เฝ้าดูมอนสเตอร์ปากใหญ่โดนเงาดำกลืนกินอย่างสมบูรณ์ พลังชีวิตของมันค่อยๆแห้งเหือด อีกด้านมอนสเตอร์หนวดปล่อยเสียงร้องน่าหดหู่ มอนสเตอร์เกล็ดปลาหันหัวไปทางนั้น เห็นหนวดทั้งหมดบนฟ้าโดนลบล้างจนหมด แม้แต่ตัวของมอนสเตอร์หนวดก็ยังโดนตรึงด้วยแสงสีทองเจิดจ้า ขณะที่เสียงโหยหวนแผ่วเบาลง พลังชีวิตของมอนสเตอร์หนวดก็สลายหายไป ศพของมันล้มลงกับพื้นเมื่อมันเห็นว่ามอนสเตอร์หนวดกับมอนสเตอร์ปากใหญ่ตายทีละตัว มอนสเตอร์เกล็ดปลาก็เริ่มหนี แต่ก็เห็นลำแสงสีทองพุ่งเข้าหามันจากจุดที่มอนสเตอร์หนวดล้มลงเสียก่อน ลำแสงสีทองมาถึงความเร็วสูงสุดทะลุผ่านตัวมอนสเตอร์เกล็ดปลาไปในทันใด ก่อนแสงสีทองจะสลายหายไปหมดเงาร่างมนุษย์ก็ค่อยๆเผยตัวออกมา มันคือเฉินเตา เขาถือดาบไว้ในมือหนึ่งแต่หน้าอกของเขากระเพื่อมอย่างรุนแรง มือขวาที่ถือดาบของเขาสั่นเล็กน้อย เขาใช้พลังกฎเทพเพื่อโจมตีติดต่อกันสองครั้ง ซึ่งทำให้ร่างกายของเขาต้องรับภาระหนัก มันยังทำให้พลังเทวะของเขาแทบหมดลง เมื่อสัมผัสได้ว่าพลังชีวิตของมอนสเตอร์ทั้งสามสลายหายไปแล้ว เฉินเตากับเสี่ยวโม่ก็ถอนหายใจโล่งอก แต่เสียงของหลินฮวงกลับดังขึ้นเสียก่อน การต่อสู้ยังไม่จบ Monster paradise ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อได้ยินเสียงเตือนของหลินฮวงเฉินเตากับอีกสองก็ตกใจตอนนี้นักล่าหุบเหวทั้งสี่ด้านหลังวิ่งมา ทั้งสี่สัมผัสได้ถึงความผันผวนจากการต่อสู้ที่นี่ พวกเขาไม่เข้าร่วมเพราะพวกเขาไม่คิดว่าเพื่อนตัวเองจะต้องการความช่วยเหลือ และอีกอย่างพวกเขาอยากปิดกั้นทางหนีของพวกหลินฮวง เมื่อความผันผวนของการต่อสู้จบ พวกเขาจึงขี้เกียจเกินกว่าจะใช้จิตเทวะเพื่อตรวจสอบก่อนพุ่งตรงมาสนามรบนี้ นี่เพราะในสายตาของทั้งสี่การล่านี้ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลย สำหรับพวกเขามันเป็นการแข่งข้าอยู่ฝ่ายเดียว ความแตกต่างระหว่างเทพเสมือนขั้นสามกับขั้นห้าไม่ใช่อะไรที่จะหักล้างได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มมนุษย์นี้ยังมีเทพเสมือนขั้นหนึ่งพ่วงมาด้วยยิ่งไปกว่านั้นการต่อสู้ยังกินเวลาไม่ถึงครึ่งนาที เป็นสิ่งที่พวกเขาทั้งสี่คาดไว้ เมื่อทั้งสี่วิ่งไปยังจุดปะทะพวกเขาก็คิดว่าจะแบ่งผลพลอยได้กันอย่างไร แต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุและเห็นว่าพวกหลินฮวงยังมีชีวิตพวกเขาก็ตกตะลึง คำถามเดียวผุดขึ้นในหัวพวกเขาแทบจะพร้อมกันว่าเกิดบ้าอะไรขึ้น ตอนนี้เฉินเตาส่งเสียงหาเสี่ยวโม่โดยไม่ลังเล ตอนนี้แหละ เฉินเตาอาศัยจังหวะตอนที่ทั้งสี่กำลังมึนงง ร่างของเขาแปลงเป็นลำแสงสีทองอีกครั้ง ใช้พลังเทวะที่หลงเหลือเพื่อเร่งการตรัสรู้ธาตุแสงของเขา เขามุ่งเป้าไปยังเทพเสมือนขั้นหกที่มีพลังสูงสุดเกือบจะพร้อมกันเสี่ยวโม่เองก็ลงมือปลดปล่อยพลังเต็มพิกัดร่างของเขาหายไปในอากาศธาตุอีกครั้ง นักล่าหุบเหวทั้งสี่ผงาดแต่ก่อนจะได้สติพวกเขาก็เห็นลำแสงสีทองเจาะผ่านตัวมอนสเตอร์เกราะดำในหมู่พวกเขาแล้วไม่ไกลนักมอนสเตอร์หลายตาระดับเทพเสมือนขั้นห้ายังโดนรัดด้วยเงาดำช่วยข้าด้วย มอนสเตอร์หลายตาที่โดนรัดด้วยเงาดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าเวทนา นักล่าหุบเหวทั้งสองที่ไม่โดนโจมตีตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนหนึ่งลังเลว่าจะช่วยดีหรือไม่ ส่วนอีกคนนั้นหนีไปโดยไม่คิดซ้ำสอง แม้เทพเสมือนขั้นห้าตนนี้จะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไมมนุษย์ทั้งสองจึงแสดงพลังเช่นนั้นออกมาได้ แต่พวกพ้องทั้งสองของมันเก่งกว่ามันมาก นอกจากนี้ สหายทั้งสามก็น่ายังตายหมดมันจึงตัดสินใจเลือกหนีแทนเมื่อเห็นว่าเพื่อนมันหนีไปแล้ว เทพเสมือนขั้นสี่ที่เดิมลังเลก็สูญเสียความกล้าหาญหันหนีไปอีกทางบนสนามรบ แม้เฉินเตาจะตัดหัวมอนสเตอร์เกราะดำได้สำเร็จพลังเทวะของเขาก็หมดลงอย่างสมบูรณ์ เขาไม่เหลือแรงพอจะขยับร่างกายด้วยซ้ำ อีกด้านมอนสเตอร์หลายตากำลังถูกเงาดำกลืน แม้เสี่ยวโม่จะยังมีพลังงานเหลือบ้าง เขาก็ไม่สามารถไล่ตามมอนสเตอร์ทั้งสองที่หลบหนีได้ เมื่อหลินฮวงเห็นแบบนี้ในที่สุดเขาก็ลงมือลำแสงสีแดงสองสายยิงออกจากแขนเสื้อเขา สิ่งเหล่านี้ตัดผ่านอากาศ ทะลุตัวของนักล่าหุบเหวทั้งสองที่กำลังหนีแบบไม่ลืมหูลืมตา เมื่อได้พลังจิตของหลินฮวงพันรอบศพทั้งสองและนำพวกมันกลับมา ในที่สุดเสี่ยวโม่ก็ฆ่ามอนสเตอร์หลายตาสำเร็จ เสี่ยวโม่สูดลมหายใจ แม้พลังเทวะของเขาจะไม่หมดมันก็ไม่พอจะให้เขาใช้พลังกฎเทพรอบสามสภาพของเขาดีกว่าเฉินเตาแค่เล็กน้อย เมื่อเห็นว่าหลินฮวงฆ่ามอนสเตอร์สองตัวสุดท้ายแล้ว เฉินเตาก็นอนแผ่กับพื้นหอบหายใจอย่างหนักหลินฮวง ใช้จิตเทวะเพื่อตรวจสภาพร่างกายของทั้งคู่ แม้เฉินเตาจะหมดเรี่ยวแรงแต่ก็ไร้ผลกระทบใดๆเสี่ยวโม่เองก็เช่นกัน ถือซะว่านี่เป็นการต่อสู้ของวันนี้ เราจะหาที่พักกันก่อน ทันทีที่หลินฮวง พูดหวงอูจือก็จับเฉินเตาแบกขึ้นหลัง ก่อนเหลือบมองเสี่ยวโม่ ข้าไม่เป็นไรพลังเทวะของข้าแค่เกือบหมดเท่านั้น เสี่ยวโม่โบกมือ หลังเก็บกวาดสนามรบหลินฮวงก็พาทั้งสามไปหาถ้ำเพื่อพักอาศัยชั่วคราว หวงอู่จือวางเฉินเตาลงบนพื้นสีหน้าเขาดูกังวลเล็กน้อยเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมขณะแบกเฉินเตาเขารู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่มีแรงแม้แต่จะยกนิ้วด้วยซ้ำเขาไม่เป็นอะไรแค่ออกแรงมากไปหลังพักผ่อนเขาจะหายดี หลินฮวงอธิบายเสี่ยวโม่นั่งลงข้างเฉินเตาขณะพิงผนังถ้ำด้วยสีหน้าอ่อนเพลีย จริงๆแล้วเขาเองก็ปวดระบมไปทั้งตัวแต่สภาพร่างกายของเขายังไม่ถึงจุดที่เกินขีดจำกัดข้าจะสรุปผลการต่อสู้ของพวกเจ้าให้ฟังก่อนอื่นพวกเจ้าไม่ระมัดระวังพอแม้ขอบเขตจิตเทวะจะไม่กว้างเท่าอีกฝ่าย พวกเจ้าก็ยังมีวิธีอื่นให้ตรวจจับถ้าพวกเจ้าพบความผิดปกติอะไรพวกเจ้าควรรีบใช้วิธีการเหล่านั้นเพื่อดูว่ามีศัตรูซุ่มโจมตีไหมพวกเจ้าจะได้เตรียมตัวล่วงหน้าได้ สอง พวกเจ้าตัดสินใจได้เด็ดขาดมาก ความร่วมมือของเฉินเตากับเสี่ยวโม่ดีมาก พวกเจ้ามีความเข้าใจกันโดยปริยายระหว่างต่อสู้ ไม่ใช่แค่นั้น พวกเจ้ายังไว้ใจกันด้วยนี่เป็นเรื่องที่ดี สาม เฉินเตานั้นทำผิดพลาดร้ายแรง ไม่มีอะไรผิดกับการต่อสู้จนหมดแรง แต่ทว่าเราต้องเหลือโอกาสรอดให้ตัวเองด้วย ข้ารู้ว่าเจ้ากังวลว่าการโจมตีเดียวคงไม่พอกำจัดศัตรู ดังนั้นเจ้าจึงไม่กล้าเก็บออมแรงไว้เลย แต่ทว่า ผลลัพธ์นี้ก็ทำให้เจ้าเสียเรี่ยวแรงทั้งหมด เนื่องจากพลังเทวเจ้าหมดต่อให้เจ้ามีไพ่ตายช่วยชีวิตเจ้าก็ไม่สามารถใช้มันได้ในแง่ของการแบ่งสัดส่วนพลังเทวะ เจ้ายังต้องฝึกให้มากกว่านี้ ถ้าข้าไม่ลงมือ เมื่อมอนสเตอร์ทั้งสองรู้ตัวว่าไม่มีใครไล่ตาม พวกมันจะต้องกลับมาตรวจสอบแน่นั่น เพราะในสนามรบโบราณนี้ถ้ามีพลังเหลือพวกเขาจะไล่ล่าศัตรูที่หลงเหลือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา มันเป็นปกติที่จะล้มเหลวในการไล่ล่า แต่พวกเจ้าไม่คิดไล่ล่าพวกมันเลย สิ่งนี้ย่อมทำให้พวกมันเกิดสงสัย เมื่อพวกมันสงบสติได้มีโอกาสสูงที่พวกมันจะกลับมาตรวจสอบ พวกมันอาจไล่ล่าพวกเจ้ากลับหลินฮวงทำการสรุปผลการต่อสู้ทั้งหมด ชี้ให้เห็นปัญหาบางอย่างจากนั้นก็นำแหวนเก็บของสามวงออกมาจากมิติเก็บของเขา มีผลึกเทวะจำนวนหนึ่งภายในแหวน แต่ก็ไม่มากพวกมันควรพอให้พวกเจ้าเติมพลังเทวะระหว่างการฝึกฝนนี้ หลินฮวงพูดต่อ โดยส่วนตัว คำแนะนำของข้าคือพวกเจ้าไม่ควรเข้าไปลึกกว่านี้ มันดีกว่าที่จะถอยห่างออกไปสักระยะ ถ้าพวกเจ้าสามารถยกระดับพลังได้ ให้รีบเพิ่มพลัง ถ้าสามารถเพิ่มความสามารถในแง่อื่นได้ ถ้าพวกเจ้าเอาแต่สำรวจลึก ไม่เพียงจะเจอเทพเสมือนขั้นกลาง พวกเจ้าอาจเจอกลุ่มเทพเสมือนขั้นสูงได้ หลังพักผ่อนทั้งวันเสี่ยวโม่ก็กลับสู่สภาพสูงสุดแม้ตัวของเฉินเตาจะไม่ฟื้นฟูดี เขาก็ยังฟื้นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลินฮวง ให้คำแนะนำกับพวกเขาอีกสองสามคำก่อนจากไป ออกเดินทางด้วยตัวเองเข้าส่วนลึกหลังเฉินเตากับอีกสองเห็นหลินฮวงจากไปพวกเขาก็ปฏิบัติตามคำแนะนำมุ่งหน้ากลับไปทิศทางที่พวกเขามา
ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ